คลิปนี้เราพามานั่งขบวนรถไฟล้านช้างซึ่งเป็นขบวนรถไฟที่วิ่งให้บริการในเส้นทางรถไฟจีนลาว
ความเร็วปานกลางรุ่นซีอาร์สองร้อยเจกันครับ
ระยะทางกว่า สี่ร้อย กิโลเมตร โดยในการเดินทางครั้งนี้เรามากับทีมงานของ ซี อาร์ อาร์ ซี ผู้ผลิตรถไฟขบวนนี้นั่นเอง โดยการเดินทางของเราจะเริ่มเดินทางจากสถานีนครหลวงเวียงจันทน์ไปที่สถานีหลวงพระบางโดยในระหว่างการเดินทางก็จะมีกิจกรรมต่างๆที่ทางผู้ผลิตรถไฟจัดให้กับคนรักรถไฟและคนผู้มาร่วมกิจกรรม
สูงสุดของ ขบวนรถไฟนี้จะทำได้อยู่ที่ไม่เกินหนึ่งร้อยหกสิบ
โดยจะมีทั้งทีมงานที่เป็นวิศวกร นักข่าว และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องรวมถึงคนรักรถไฟและเด็กนักเรียน โดยในการเดินทางนี้เราได้พบกับน้องๆจากโรงเรียนมัธยมต้นของนครหลวงเวียงจันทน์
นะครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
โดยน้องๆมีความรู้สึกตื่นเต้นมากๆที่ได้นั่งรถไฟในเที่ยวนี้ออกจากสถานีนครหลวงเวียงจันทน์ได้ไม่นาน
ສະບາຍ ດີ ນ້ອງຊື່ ນາງ ລິດາ ວັນ ວໍລະ ຈິດເປັນ ຕົວແທນ ມາຈາກ ໂຮງຮຽນ ມ.ຕົ້ນ
ด้วยเพราะขบวนรถไฟนี้สามารถทำความเร็วได้สูงสุดที่
ขึ้น นะครับ และส่วนบริเวณด้านหลังนี่ก็คือเป็น
หนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ขบวนรถคอนเทนเนอร์ที่
ไม่นานเราจึงมาถึงสถานีหลวงพระบาง
จอดรอ
จากนั้นเราก็เดินทางกลับกับขบวนรถไฟเส้นทางคุนหมิงเวียงจันทน์ โดยขบวนรถนี้เป็นขบวนรถของการรถไฟจีน ซึ่งจะสังเกตได้ว่าขบวนรถของการรถไฟจีนกับขบวนล้านช้างนั้นมีความแตกต่างกัน ตรงบริเวณสีตัวถังของรถ โดยบริเวณขบวนล้านช้างก็จะเป็นสีขาว ส่วนของการรถไฟจีนรถจะเป็นสีเขียว ระหว่างทางเราก็ได้ร่วมกิจกรรมต่างๆมากมายกับทั้งน้องๆนักเรียนและทีมงานรวมถึงได้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวเกี่ยวกับมุมม่องของคนรักรถไฟในไทยต่อทางรถไฟเส้นทางรถไฟจีนลาว
ทีนี้ อันนี้ก็จะมี เอ อผัดผักนะครับ แล้วก็เป็น
เมื่อกลับมาถึงสถานีนครหลวงเวียงจันทน์ทุกคนก็ต่างแยกย้ายไปทำภารกิจของตนเองต่อ เราในมุมมองของคนรักรถไฟก็หวังว่าคนรักรถไฟในประเทศต่างๆจะมีโอกาสร่วมกิจกรรมมากขึ้น
อันนี้เราสวนกับขบวนรถ
หวังว่าเรื่องนี้จะเป็นจริงในไม่ช้าชมคลิปเต็มได้ที่หน้าช่องของเรานะครับ
เร็วนะครับ ที่ขึ้นต้นด้วยตัวเค